ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MightyX minecraft กันอีกเช่นเคย ยูฮูวันนี้ผมก็จะมา ไปตัดไม้มาทำพวกฟืนอะไรพวกนี้นะ แล้วผมก็จะไปหาหินด้วย เพราะหินบ้านผมมันไม่มีเลย ตัวเก็บของไปนะครับ ผมจะล็อก ตีฉันสิตีฉันหน่อย นั่นคือช้างของผมตัวแรก คือช้างตัวที่สอง มีไลฟ์สดนะครับนี่ ทงทงทงสาว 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 ทงทงทง ทงทงสาว ทงทงทง ไปได้ไปแล้วเริ่มก็ นี่ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็อยู่ได้ก็ ไปเก็บแล้วเก็บแล้ว เราจะออกไปตัดไม้กัน ช้างผมเกือบตกเหว เราจะออกไปหาเกี่ยวหิน อะไรพวกนี้ ช้างผมตัวนี้ น่ารักมาก วันนี้เราก็จะออกไปตัดไม้โอ๊กทางนู้นนะฮะ คาปิบาร่า เราจะออกไปตามล่าหาหิน กัน ในวันนี้นะฮะ ทางนี้ผมจำได้ผมเคยมามันมีหินอยู่ ไปไหน ช้างผม กู ทุกคนดูนกตัวอะไรอ่ะ ดูสิ เราไปอยากได้เนื้อปูอ่ะ ออกมาหาหินก็แค่นี้น่าจะพอ ในการ ผมแบบ ไม้ผมไม่ต้องการนะฮะเพราะเสกได้ ทำวิธีการ เสกเสกเสกได้อยู่ นู่นฮะช้างตัวเมียผม นี่เป็นช้างตัวผู้ อย่าเพิ่งไปไหน ช้างมดนี้คือแบบขี่ง่ายมากนะครับ ชื่อว่าแอปบอลนาทูล่า มันเป็นเหมือนของ เนี่ย คือมันมีโหลดฟรีนะ ผมเพิ่งเห็น ถ้าผมเห็นนานแล้ว มันจะแย่มาก ถ้าผม น่าจะเห็นที่แรกนะ ดูสิ ช้างมันน่ารักมากฮะ ผมชอบตัวมันนี้เพราะอะไร น่ารัก ผมต้องคราฟ ของก่อน ตอนนี้ยังไม่มืดนะ แต่ใกล้มาก ใกล้มืดแล้วด้วย ช้างในมอดนี้มันน่ารักมากเลยทุกคน ตอนนี้มันก็จะยืนหลับเพราะมันเป็นพ่อโขงกับแม่แปลก ยืนหลับเพราะข้อมันแข็งนะฮะมันแก่แล้ว ข้อมันแข็งพอจะนอนมันก็กึบกึบกึบแล้วมันก็ค่อยๆนอน แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือน ช้างแบบนี้มันนอนไม่ได้ ข้อมันแข็งนะฮะ ช้างวันนี้มันน่ารักเพราะอะไรไหมทุกคนดูไหม ดูงามันแล้วดูตัวมันแล้วดูที่เก็บของมันเก็บของได้มากมันเก็บของได้ เจ๋งเลย นายทำอะไรว่าไงนุชใช้งานฉันหนักแล้วก็ไปหางานเนี่ยนะ ไม่รู้มันหิวเลือดได้หรือเปล่านะครับ ว่าไงนุชผมว่าเราต้องมีป้ายชื่อ เสกเอานะทุกคน เสก เสกแบบเสกนะ เสกแบบเสกเลย ไม่เป็นไร ป้ายชื่อเป็น ป้ายชื่อ ตึนตึนเดือดตึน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 เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อช้างก่อน นี่นะฮะ ตั้งชื่อช้างเสร็จแล้ว ผมว่าต้องเอากล่องมาใส่ มันจะได้เหมือนกันจะได้ อันนี้นะมันเป็นตัวผู้ชายกับผู้ชาย ไม่ใช่ผู้หญิงกับผู้ชายอย่างวะทำหรือวะเฮ้ยจะกดทองเฮ้ยครับมันก็รอดีกว่า ดึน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 กล่อง ขับขี่นั่ง บางระจันก่อนกลัว ช้าง โอ้ ถอยหลังได้ด้วยนะ คนมันถอยหลังได้ด้วย นี่ครับคือค้ำคูณ ที่สุดท้ายเอกมีคนได้เวลา ผมคิดว่ามอดแบบนี้มันต้องเสียตังค์ตลอดนะทุกคน นี่มันเป็นมอดจากตัวมา มันเป็นมอดจากของ minecraft แต่เขาน่าจะมีของฟรีๆให้ด้วย มีแบตฟรีให้ด้วย น่ารักนะ ถึงผมชอบมอดนี้นี่ ที่แรกผมไม่มีตังค์ผมก็หงอยไปเลย นี่มอดนี้ผมไม่หงอย ผมหงอย พอผมรู้ว่ามันมีให้ฟรี ผมก็รีบ พอผมรู้ว่ามันมีให้ฟรี ผมก็รีบโหลดเลย ไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง พอผมลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนไปหาเพื่อนๆนะ บ๊ายบาย ตุงตุงซาฮู